ครูส้มนัสราค่ะอ๋อวันนี้ก็ต้องมาต่อกันนะคะสำหรับบทความที่กล่าวถึงไปคราวที่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นบทความของนายแพทย์สตีฟ พาวติวังเกอร์นะคะ ที่ท่านพูดถึงเรื่องของแผ่นแปะ LifeWave นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาต่อเนื่องกันเลยค่ะ ประเด็นที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็จะสังเกตว่าครูส้มพูดถึงบ่อยๆนะคะ ก็คือคำว่า non transdermal patch ก็คือไม่มีสารใดๆนะคะ สามารถที่จะซึมเข้าสู่ผิวได้เลย ตรงนี้เขามีการยืนยันนะคะ โดยการทดลองในห้องปฏิบัติการ โดยที่เอาแผ่นของ LifeWave เนี่ยค่ะมาแล้วก็ถูกกระตุ้นนะคะ โดยความร้อนนะคะถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็อยู่ในสุญญากาศนะคะ ก็พบว่าเขาก็มีการตรวจนะคะด้วยเครื่องมือนะคะที่เขาที่เขาเรียกว่าไมโครกราฟอิเล็กตรอนนะซึ่งมันก็ปรากฏว่ามันไม่มีสารใดๆนะคะที่ซึมออกมาจากแผ่นนี้เลย ก็แสดงว่าทุกคนสามารถสบายใจได้นะคะว่าไม่มีสารเคมีหรือว่าสารใดๆเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวนะคะ ยิ่งถ้าเราได้ทราบว่าสารที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นสารในกลุ่มของสารอินทรีย์หรือออร์แกนิกนะคะ ก็ยิ่งทำให้มั่นใจนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของ LifeWave ทุกตัวเนี่ยนะคะมีความปลอดภัยค่ะ ประเด็นสุดท้ายนะคะสำหรับบทความนี้นะคะ อันนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะคะ เขาพูดถึงเรื่องของแผ่นเนี่ยว่าเปรียบเสมือนกระจกนะคะที่มีตัวกรองแบบเลือก เอ๊ะ มันคืออะไรนะคะ ง่ายๆเลยก็คือเราทราบกันแล้วนะคะว่าความร้อนในร่างกายเนี่ยก็คือเป็นคลื่นอินฟราเรดนะคะที่มันมีความกว้างนะคะแล้วก็มันถูกนะมากระทบกับแผ่นซึ่งทำหน้าที่เป็นกระจกสะท้อนแล้วก็เป็นตัวกรองนะคะไอ้คลื่นที่มีความกว้างเนี่ยให้กลายเป็นคลื่นความถี่ที่มีความถี่จำเพาะนะคะแล้วสามารถกลับไปกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัตินะให้มันไปกระตุ้นการทำงานของการไหลเวียนเลือดรวมไปถึงไปกระตุ้นสารชีวเคมีต่างๆในร่างกายที่แตกต่างกันนะคะซึ่งในสูตรของ โครงสร้างนะคะสูตรหรือโครงสร้างของผลึกที่อยู่ในแผ่นแปะ LifeWave เนี่ยที่มันเป็นสูตรที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะไปมีผลให้มีคลื่นความถี่ที่มัน ถูกกรองมาเนี่ยนะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นจึงกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ LifeWave ในแต่ละตัวนะคะไม่ว่าที่ทุกท่านได้ใช้นะไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ สามสิบเก้า Eon นะ Alavida Energy Enhancer นะคะหรือว่าตัวที่จะตามมาอีกหลายๆตัวนะคะ Ice Wave หรืออะไรต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะที่เราสามารถที่จะเอ่อเลือกใช้นะคะให้เหมาะกับสิ่งที่เราต้องการ มีคำถามนะคะที่มีคนเคยถามครูส้มนะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะอินฟราเรดนะคะที่มีในท้องตลาดเนี่ยมันต่างกับผลิตภัณฑ์ LifeWave ยังไง ซึ่งจากในบทความนี้ก็ได้ความกระจ่างมากขึ้นนะคะเพราะเขาพูดถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เป็นอินฟราเรดทั่วๆไปเนี่ยนะคะมันจะประกอบด้วยผลึกเซรามิกที่เป็นอนินทรีย์ก็คือ เอ่อถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า inorganic นะคะแต่ของ LifeWave เนี่ยเป็นออร์แกนิกก็คือเป็นอินทรีย์ inorganic หรืออนินทรีย์ก็คือเป็นสารที่มันสังเคราะห์ขึ้นมานะคะเขาบอกว่าไอ้ผลึกเซรามิกอนินทรีย์เหล่านี้นะคะ ในในผลิตภัณฑ์อินฟราเรดทั่วๆไปเนี่ยนะคะเขาก็จะดูดซับพลังงานอินฟราเรดจากร่างกายเนี่ยแหละค่ะเหมือนกันแต่ว่าเวลาเขาส่งสะท้อนกลับเนี่ยเขาก็จะสะท้อนคืนเป็น พลังงานที่มีแถบคลื่นความถี่ที่กว้างเหมือนเดิมนะคะโอเคอาจจะไปมีผลกระตุ้นอะไรต่างๆแต่ว่ามันต่างกับของเอ่อผลิตภัณฑ์ของ LifeWave นะคะที่เป็น ผลึก ออร์แกนิกนะคะผลึก อินทรีย์นะคะเพราะว่าตัวผลึกอินทรีย์เนี่ยเขามีคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือว่ามีคุณสมบัติ ที่มันคล้ายโครงสร้างเนี่ยคล้ายกับผลึกเหลวของโปรตีนในเซลล์ นะคะก็หมายความว่าพอเราแปะแผ่นนี้ไปเนี่ยนะคะคลื่นความร้อนหรืออินฟราเรดในร่างกายเราเนี่ยนะคะมันจะถูกแผ่นนี้ค่ะแปลงเป็นคลื่นความถี่ที่มีความถี่ที่ ความถี่ที่จำเพาะนะคะมีความยาวคลื่นที่เหมาะสมกับโมเลกุลของร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่ครูส้มกล่าวมาจากบทความนี้นะคะเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยมั่นใจนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของ LifeWave นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการรับรองนะคะว่าเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะมีความปลอดภัยนะคะไม่มีสารเคมีใดๆเข้าสู่ร่างกายแล้วก็การทำงานเนี่ยนะคะมีหลักการทำงานซึ่งทำให้สามารถที่จะไปกระตุ้นการทำงานของสารต่างๆนะคะในร่างกายแล้วทำให้สุขภาพอะไรต่างๆของเราเนี่ยเข้าสู่สมดุลได้ดีขึ้น